อยากให้พระเข้มขลังพลังสูงล้น ต้องจัดขันธ์ห้า บูชาครูบอกกล่าวท่านก่อน ขอให้ช่วยอุดหนุนค้ำชูดวงชะตา คุ้มครองในทุกๆประการ จัดขันธ์ห้าบูชาครู พระหรือวัตถุมงคลที่เราใส่ทำไมไม่ส่งผล เนื่องจากว่าเราไม่เคยบอกกล่าววัตถุมงคล ครูบาอาจารย์ และเทวดาที่คอยดูแลวัตถุมงคลอย่างเป็นทางการเลย ได้มาก็เลี่ยมห้อยคอเลย บางทีได้มาจากศูนย์พระ เช่าพระก็เช่าต่อๆกันมา จำเป็นต้องตั้งขันธ์ห้าขันธ์แปด เพื่อเป็นการบูชาครู แบบง่ายๆ ทั้งพระเครื่อง พระเหรียญ พระผง ตะกรุด เครื่องราง ของที่ต้องเตรียม 1. เทียนขาว 5 เล่ม 2. ธูป 5 ดอก 3. ดอกมะลิ 1 พวง 4. เงิน 24 บาท 5. ถาด 1 ใบ 6. วัตถุมงคล 7. ธูป 16 ดอกที่ใช้จุด ขั้นตอน 1. ให้นำเทียน 5 เล่ม วางเรียงเป็นแพ ไม่ต้องจุด 2. วางธูปเรียง ไม่ต้องจุด 3. นำดอกมะลิมาวาง 4. วางเงิน 24 บาท 5. วางวัตถุมงคล จุดธูป 16 ดอก แล้วยกพานขึ้น ตั้งนะโม 3 จบ บอกกล่าวครูบาอาจารย์ต้นสาย ที่หลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลาย ที่ท่านได้สร้างวัตถุมงคลทั้งหลาย ได้อาราธนาคาถา อักขระ เลขยันต์ มาสร้างวัตถุมงคล ขอครูต้นสาย และที่สืบทอดวิชานี้มา ที่ล่วงลับไปแล้ว ลงมาประสิทธิ์วัตถุมงคลทั้งหลายเหล่านี้ ข้าแต่หลวงปู่ ข้าพเจ้าชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟาก อาศัยอยู่บ้านเลขที่ ที่อยู่ ลูกได้นำวัตถุมงคลของหลวงปู่ มาบูชาห้อยคอ เพื่อเป็นมิ่งขวัญ มิ่งมงคลในชีวิต ขอให้หลวงปู่ช่วยอุดหนุนค้ำชูดวงชะตา การงาน การเงิน และส่งเสริมให้ลูกเจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ปราศจากโรคภัย อันตรายใดๆ ปัดเป่าคุณไสย เสนียดจัญไร ทุกข์โศกโรคภัยด้วยเทอญ หรือแล้วแต่ว่าผู้สร้างเก่งด้านใด วัตถุมงคลนั้นดีด้านใด ก็ขอเดี่ยวๆ เช่น ขุนแผน ก็ขอให้นับแต่นี้ จะขอบูชาขุนแผนนี้ ขอให้มีเสน่ห์เมตตา ไปไหนคนก็เมตตา รักใคร่ พอธูปหมดดอก เอาพระมาใส่ได้ เหมือนหลวงพ่อหลวงปู่มอบให้กับมือ อย่าลืมเอาเงิน 24 บาทไปใส่ตู้บริจาคอะไรก็ได้ ถ้าเป็นบุญใหญ่ยิ่งดี แล้วอุทิศบุญให้หลวงปู่ด้วย หลวงปู่ ครูบาอินถา วัดยั้งเมิน เคยเมตตาสอนลูกศิษย์ในการบูชาวัตถุมงคล เหมือนกันในการจัดขันธ์ห้า ว่าครูบาอาจารย์ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหน ท่านก็จะมาให้